ผิดบาปคือเคราะห์กรรม ที่จะทำให้ต้องถูกลงโทษโดยไม่อาจจะหลีกพ้น มนุษย์อาจจะหลบหลีกตำรวจได้ในโลกนี้นะ หลายคนก็มีเงินมีทองก็ใช้เงินซื้อความยุติธรรมแบบของโลกแต่เราไม่อาจจะใช้เงินไปติดสินบนพระเจ้า พี่น้องไม่อาจจะใช้เงินไปติดสินบนยมบาล นี่คือความจริง ใครที่ทำไม่ดี ที่ชื่อจดไว้พระเจ้าว่าชีวิตชื่อจดไว้ในหนังหมาขอโทษเขาเขียนไว้อย่างนี้ คนไทยเราสุนัขไม่ควรจะเกี่ยวข้องใช่ไหม แต่เนื่องจากว่าอะไรเราเลี้ยงสุนัขแต่เราก็รังเกียจมันเหยียดหยามมัน บอกชื่อถูกเขียนไว้ในที่ต่ำชื่อถูกเขียนบนหนังเดรัจฉาน คือเขาไม่สมควรเป็นมนุษย์ชื่อเขาอยู่ตรงนั้น คนเหล่านี้ตกนรก แต่ใครที่ชื่อจดไว้ในหนังสือชีวิต เขาจะได้รับชีวิตตามที่หนังสือจดไว้คืออยู่ที่สวรรค์ แล้วมันเป็นเรื่องอย่างนี้จริงๆ ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจเหรอ ใครที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนประวัติอาชญากรน่ะ หลายประเทศบอกห้ามเข้า ประวัติค้ายาไปอเมริกาเข้าไม่ได้จริงไหม ทำไมอ่ะ ชื่ออยู่ในทะเบียนคนต้องห้าม อยากจะไปสวรรค์ ถามว่า ก่อนจะไปเนี่ย อะไรไปก่อนแล้ว
วิญญาณ
ท่านต้องส่งหลักฐานไปก่อนนะ จริงไหม จริงไหม เขาต้องตรวจหลักฐานก่อน เคยคิดไหม ไม่ใช่อยู่ๆไปเสนอหน้านะ โอกาสที่จะเขาเรียกว่าไม่มีโอกาสเลยอยู่ๆไปถึงบอกมาเอามาไงบอกไม่รู้ตายแล้วก็มาบอกไม่ ต้องส่งหลักฐานไปก่อนดูฟัง โอ้มัน หลักฐานอะไรอ่ะ ชื่อไง มีนายทะเบียนอยู่ในโลกนี้ ที่มนุษย์ไม่รู้จัก คือนายทะเบียนของสวรรค์และนายทะเบียนของนรก เราแต่ละคนจะมีชื่ออยู่ในทะเบียนเดียว มีชื่อสองทะเบียนไม่ได้ เพราะสองที่มันอยู่ต่างกัน ใช่ไหม มีทั้งชื่อจดในทะเบียนสวรรค์ มีทั้งชื่อจดในทะเบียนนรก มันสับสน มันสับสนครับจะไปไหนดีอ่ะ ดังนั้น นายทะเบียนชีวิตจึงใส่ชื่อเราไว้แค่ ในทะเบียนเดียวพี่น้องจะมีทะเบียนบ้านสองที่ได้ไหม เห็นไหม วันนี้คุยกันเรื่องทะเบียนบ้าน ในทะเบียนบ้านต้องมีชื่อ นามสกุล ต้องบอกว่าเสร็จเดี๋ยวนี้ยังจะมีเลขประจำตัวอีกเพื่อกันไม่ให้ใครปลอมตัวไป จริงไหม ผิดบาปคือเคราะห์กรรม ที่จะทำให้ต้องถูกลงโทษโดยไม่อาจจะหลีกพ้น มนุษย์อาจจะหลบหลีกตำรวจได้ในโลกนี้นะ หลายคนก็มีเงินมีทองก็ใช้เงินซื้อความยุติธรรมแบบของโลกแต่เราไม่อาจจะใช้เงินไปติดสินบนพระเจ้า พี่น้องไม่อาจจะใช้เงินไปติดสินบนยมพบาล นี่คือความจริง ใครที่ทำไม่ดี ที่ชื่อจดไว้พระแต่ว่าชีวิตชื่อจดไว้ในหนังหมาขอโทษเขาเขียนไว้อย่างนี้ คนไทยเราสุนัขไม่ควรจะเกี่ยวข้องใช่ไหม แต่เนื่องจากว่าอะไรเราเลี้ยงสุนัขแต่เราก็รังเกียจมันเหยียดหยามมัน บอกชื่อถูกเขียนไว้ในที่ต่ำชื่อถูกเขียนบนหนังเดรัจฉาน คือเขาไม่สมควรเป็นมนุษย์ชื่อเขาอยู่ตรงนั้น คนเหล่านี้ตกนรก แต่ใครที่ชื่อจดไว้ในหนังสือชีวิต เขาจะได้รับชีวิตตามที่หนังสือจดไว้คืออยู่ที่สวรรค์ แล้วมันเป็นเรื่องอย่างนี้จริงๆ ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจเหรอ ใครที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนประวัติอาชญากร หลายประเทศบอกว่าห้ามเข้า ประวัติค้ายาไปอเมริกาเข้าไม่ได้จริงไหม ทำไมอ่ะ ชื่ออยู่ในทะเบียนคนต้องห้าม อยากจะไปสวรรค์ ถามว่า ก่อนจะไปเนี่ย อะไรไปก่อนแล้ว
วิญญาณ
ท่านต้องส่งหลักฐานไปก่อนนะ จริงไหม จริงไหม เขาต้องตรวจหลักฐานก่อน เคยคิดไหม ไม่ใช่อยู่ๆไปเสนอหน้านะ โอกาสที่จะเขาเรียกว่าไม่มีโอกาสเลยอยู่ๆไปถึงบอกมาเอามาไงบอกไม่รู้ตายแล้วก็มาบอกไม่ ต้องส่งหลักฐานไปก่อนครูฟ้า โอ้มัน หลักฐานอะไรอ่ะ ชื่อไง มีนายทะเบียนอยู่ในโลกนี้ ที่มนุษย์ไม่รู้จัก คือนายทะเบียนของสวรรค์และนายทะเบียนของนรก เราแต่ละคนจะมีชื่ออยู่ในทะเบียนทะเบียนเดียว มีชื่อสองทะเบียนไม่ได้ เพราะสองที่มันอยู่ต่างกัน ใช่ไหม มีทั้งชื่อจดในทะเบียนสวรรค์ มีทั้งชื่อจดในทะเบียนนรก มันสับสน มันสับสนครับจะไปไหนดีอ่ะ ดังนั้น นายทะเบียนชีวิตจึงใส่ชื่อเราไว้แค่ ในทะเบียนเดียวพี่น้องจะมีทะเบียนบ้านสองที่ได้ไหม เห็นไหม วันนี้คุยกันเรื่องทะเบียนบ้าน ในทะเบียนบ้านต้องมีชื่อ นามสกุล ต้องบอกว่าเสร็จเดี๋ยวนี้ยังจะมีเลขประจำตัวอีกเพื่อกันไม่ให้ใครปลอมตัวไป จริงไหม ผิดบาปคือเคราะห์กรรม ที่จะทำให้ต้องถูกลงโทษโดยไม่อาจจะหลีกพ้น มนุษย์อาจจะหลบหลีกตำรวจได้ในโลก